สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาล้วงลูกชูก้านะคะ อันนี้เป็นกรงแรกที่เราเพิ่งล้วงไปนะคะ อันนี้ลูกของเขาที่เราล้วงไปนะคะ เป็นแม่เป็น แม่เป็น normal พ่อก็เป็น normal นะคะ ลูกออกมาเป็น normal ได้ normal ผู้นะคะ ตัวแรก เดี๋ยวเราไปดูกรงอื่น กรงนี้ ไม่มีป้ายว่าท้องนะคะ เดี๋ยวแกะป้ายท้องออกก่อน กรงที่หนึ่ง แล้วมันก็จะมีกรงไหนอีกนะ กรงนี้ ก็กรงนี้ก็คือเป็น normal เป็นพ่อพันธุ์ พ่อแม่พันธุ์ normal นะคะ มีลูกสองตัวก็คือผู้เมีย ตัวนี้จับมาก็เป็นตัวเมียนะคะ ตัวผู้ นี่ตัวผู้นะคะ อันนั้นเป็นพ่อเขา อันนี้ก็แม่ เดี๋ยวจะมาเอาออกมาเลย เหมือนเริ่ม เหมือนเริ่มจะกินอาหารกับแม่แล้ว นี่นะคะ ก็คือเป็นไซส์ที่พร้อมย้ายแล้วนะคะ ส่วนกรงนี้ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ลูกเขาออกมาอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณห้ากรงนะคะ อันนี้เป็นกรงแรก ส่วนมากที่ท้องห้ากรงนี้ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์โมเสอินะคะ กรงนี้ก็ท้องนะคะ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะคะ ตอนนี้ก็ให้กินขนมปลาเส้นนะคะ เป็นปลาเส้นสำหรับชูการ์ไกลเดอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้นมนะคะ วันนี้อากาศดีฝนตก เราจะมาชงนมอุ่นๆให้เขานะคะ นี่นะคะเป็นนมของพ่อแม่พันธุ์นะคะ ปกติก็จะให้นมพ่อแม่พันธุ์วันละหนึ่งมื้อก็คือมื้อเย็นนะคะ อาทิตย์ละสองวันหรือว่าสามวันนะคะ ก็จะมีในนี้ก็จะมีชูก้าเด็กสองตัวนะคะ ที่เคยทำคลิปที่ว่าแม่เขาไม่เลี้ยงนะคะ นมที่ใช้ของเราก็จะเป็นนมโคโค่แคทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาพ่อแม่พันธุ์ของเรานะคะ มีประมาณ ยี่สิบ กว่ากรงนะคะ อ่า เราชงมาแล้วเราก็รอให้มันอุ่นนะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะ พร้อมที่จะเสิร์ฟเลย นี่นะคะ แม่พันธุ์ที่กำลังตั้งท้องนะคะ หรือว่าเขามีลูกเราก็จะให้อาหารเขาเพิ่มจากปกติเป็นสองเท่านะคะ แล้วก็จะบำรุงบำรุงนมด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาขาดแคลเซียมนะคะ ส่วนล็อตนี้ก็จะมีแค่นอร์มอนผู้ตัวหนึ่งนะคะ ที่ว่าพร้อมย้าย สำหรับใครสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามานะคะ ตอนนี้ขอเป็นเน้นนัดรับที่จังหวัดอุบลก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็กลับมาบ้าน